โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด คุณสุภกรรัตนวราหะได้กล่าวรายงานที่โพเดียม
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Toyota Gazoo Racing Thailand สนามที่ สอง ณ สวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ตแห่งนี้ ในนามของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ขอขอบคุณทางจังหวัด หน่วยงานบริหารส่วนท้องถิ่นห้างร้าน รวมทั้งพี่น้องชาวภูเก็ตทุกท่าน ที่ให้การต้อนรับเข้าร่วมกิจกรรมและสนับสนุนเป็นอย่างดีมาโดยตลอด สนามภูเก็ตเป็นสนามที่ สอง ของการแข่งขันนี้ ที่จะทำให้ทุกท่านสนุกสนานเร้าใจภายใต้แนวคิด Make Ever Better Car From Circuit to the Road กับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Toyota One Make Race เริ่มจาก Yaris One Make Race ที่จะแข่งขันในวันนี้ และในวันพรุ่งนี้นะครับ เร้าใจกันต่อกับ Yaris เอ ที Lady One Make Race Hilux Revo One Make Race รวมถึง Corolla Altis gr Sport One Make Race รวมทั้งในช่วง Hot Lap เราได้ขนขบวนรถสปอร์ตสมรรถนะสูงจากตระกูล จี อาร์ ครบรุ่นนะครับ มาให้ทุกท่านสัมผัสนำโดย จี อาร์ Supra Track Edition รุ่นใหม่ มาโชว์สุดยอดสมรรถนะในตำนานเป็นครั้งแรก
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เชิญครับ การแข่งขันในรายการ Toyota Gazoo Racing Thailand จังหวัดภูเก็ตเริ่มณบัดนี้
Toyota Gazoo Racing สนามที่ สอง นะครับ ไฮไลท์สำคัญของการแข่งขันในครั้งนี้ครับ คือรายการ Toyota Altis gr Sport One Make Race ซีดานตัวแรงครับที่รวมบรรดานักแข่งระดับแถวหน้าของเมืองไทยครับ โดยเฉพาะนักแข่งจาก Toyota Racing Star Team Thailand นำโดยนักแข่งหมายเลข สิบ ปังปอนอัครวุฒิ ซึ่งออกสตาร์ทในลำดับที่ สอง ครับ ซึ่งผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร ปังปอนจะยืนโพเดียมหรือไม่ จะแซงขึ้นมาอันดับที่ หนึ่ง ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรารายงานให้ทราบครับ อย่างครบถ้วนในทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Altis gr Sport One Make Race รุ่นนี้ครับ ซึ่งเร้าใจจริงๆครับ กับการแข่งขันที่เราพาชมติดขอบสนามครับ รวมถึงรุ่นอื่นๆครับ ที่เร้าใจไม่แพ้กันครับ ไม่ว่าจะเป็นแฮชแบ็กยอดนิยมครับ Toyota Yaris One Make Race รวมไปถึงรถยนต์ซีดานยอดฮิตในเวลานี้เลยครับ ซึ่งกำลังจะเปิดตัวน้องใหม่อย่าง Yaris Ativ เอช อี วี ครับ ในรายการนี้ก็ยังเป็นเครื่องยนต์สันดาปปกติครับ แข่งโดยนักแข่งสาวๆครับ ใน Toyota Yaris Ativ One Make Race รายการนี้ก็สนุกไม่แพ้กันครับ สาวๆพัฒนาฝีมือกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ และปิดท้ายความแรงครับด้วย รถกระบะซิ่งขวัญใจมหาชนครับ Toyota Hilux Revo One Make Race เรียกว่าการแข่งขันทั้งหมดนะครับ ให้ความสนุกตื่นเต้นเร้าใจกับแฟนคลับชาวภูเก็ตครับที่ชื่นชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผลการแข่งขันในทุกรุ่นครับเราจะรายงานให้ทราบ อย่างครบถ้วนครับที่เว็บไซต์ drivingplace dot com ฝากกดติดตาม ฝากเข้าชมครับไม่ว่าจะเป็น YouTube แล้วก็เว็บไซต์ครับซึ่งเป็นช่องทางสื่อสารหลักของเรานะครับฝากด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับ
ไปแล้วครับ การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ สตาร์ทดีครับเบียดเข้ามาข้างในได้หรือเปล่า